สวัสดีครับกลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบ มวยชอบก่อนชกในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 ที่จะมาถึงนี้ครับ คู่มวยก็ถ่ายทอดสดเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเช่นเคยครับ คู่แรกนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าฉลามเงิน ศิษย์ฉลามขาวจะพบกับโชคพิชิตโชติบางแสนคู่นี้เป็นมวยรอบปูนเสือรอบ 8 คนสุดท้ายสาย A คู่นี้เจ้าฉลามเงิน ศิษย์ฉลามขาวนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็วเขาปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งอาวุธรวดเร็วหลากหลายส่วนเจ้าโชคพิชิต โชติบางแสนนี้เป็นมวยเตะหนักต่อยแรงอาวุธหนักแรงนับน็อกได้ ไม่น็อกนี้มีปัญหา คู่นี้ชอบไปที่เจ้าฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวดูว่า เป็นมวยที่ออกอาวุธได้รวดเร็ว คอยเก็บคอยกันคอยโต้ ลุกได้เดินได้ถอยได้ อาวุธ เข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่ง อาวุธหลากหลายจึงให้เจ้าฉลามเงินศิษย์ฉลามขาวนี้น่าจะเอาชนะได้ในคู่แรก คู่ที่สองนี้ ก็ยังเป็นมวยรอบปูนรอบ8คนสุดท้าย สาย A ยังเป็นการพบกันระหว่างเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีจะพบกับใจสิงห์ลูกเจ้าพ่อลูกเจ้าแม่ใส่ทองคู่นี้ชก112 ปอนด์ เจ้าเป๊กปตท.ทองทวีนี้เป็นมวย เข่าปั้มตีอาวุธที่เขาถนัดก็คือเข่าปั้มตีล็อกรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่งมีหมัดมีศอกเสริม ส่วนเจ้าใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนี้เป็นมวยจังหวะ อาวุธนี้ครบเครื่องหลากหลายอาวุธจังหวะเตะต่อย มีหมัดมีศอก ลูกบูลูกสู้นี่ดี ทั้งสองฝ่ายคู่นี้ผมยังชอบไปที่เจ้าใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนี้ดูว่า ลูกอาวุธที่หลากหลายมีหมัดมีศอกมีลูก จังหวะหน้าที่ทอง ลูกตัดสินใจได้รวดเร็วอาวุธออกได้รวดเร็วกว่า และ มีหมัดเป็นอาวุธเสริมมีเข่าปั้มตีน่าจะชนะเจ้าเป๊กปตท.ทองทวี ดูว่าการออกอาวุธจะช้าดูว่าเป็นมวยหนักแรงเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งดูว่าอาวุธจะช้ากว่าจึงให้เจ้าใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ใส่ทองนี้น่าจะชนะได้ คู่ที่3รองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่อง หรือสิงห์ดำยุทธสุราชจะพบกับเพชรหนึ่งเพชรมวยไทย ชกกัน111 ปอนด์มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้วหนึ่งครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้าสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนี้เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนมาได้ เจอกันวันนี้เป็นมวยแก้มือล้างตา เจ้าสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องนี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลาย เข่าด้านหน้าดันแทงเสียบอาวุธรวดเร็วความเป็นมวยนี้จะดีกว่ากระดูกมวยดีกว่าส่วนเจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนี้เป็นมวยมีหมัดมีศอกอาวุธหนักแรงลูกบูลูกสู้ลูกหนักลูกแรง แต่ดูว่าความเป็นมวยนี้จะน้อยกว่าจะได้ลูกบูลูกสู้ ลูกหนักลูกแรง คู่นี้ผมออกลองไปที่เจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยดูว่า ช่วงหลังนี้ ดูว่าร่างกายดีขึ้น ชกได้5ยก เป็นมวยที่ลูกหนักลูกแรงมีหมัดมีศอกอาวุธหนักแรง ดูว่าน่าจะใช้ลูกหนักลูกแรงเดินบท บี้เอาชนะเจ้าสิงห์ดำเกียรติภูเฟื่อง ที่ดูว่า ช่วงหลังนี้ก็โดนไม่ค่อยได้ จึงให้เจ้าเพชรหนึ่งเพชรมวยไทยนี้น่าจะเอาชนะแก้มือได้สำเร็จ คู่ที่4คู่เอกของรายการนี้เป็นการป้องกันแชมป์การพบกันระหว่างเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินจะพบกับสองพยัคฆ์บุมเด็กเซียนคู่นี้ชกกัน112 ปอนด์ เจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนี้เป็นแชมป์เป็นมวยจังหวะเตะต่อยจังหวะฝีมือครบเครื่อง เข่าปั้มตีล็อกรัดมัดตีแข็งแรงแข็งแกร่ง ปั้มล็อกตีเหนียวส่วนเจ้าสองพยัคฆ์บุมเด็กเซียนนี้ เป็นมวยจังหวะฝีมือจังหวะเตะต่อยคอยเจ็บคอยกันคอยโต้ ฝีมือครบเครื่องรวดเร็วอาวุธหลากหลาย เหลี่ยมเชิงดีคู่นี้ ผมยังชอบไปที่เจ้าสองพยัคฆ์บุมเด็กเซียนที่ดูว่าถึงแม้ว่ากระดูกมวยนี้จะ เป็นรองแต่ดูว่า ลูกฝีมือจังหวะฝีมือนี้ดูว่า เป็นมวยที่ออกอาวุธได้รวดเร็วจังหวะเตะต่อย ดูว่าเจ้าเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนี้น่าจะเข้าไม่ติดดูว่าเป็นมวยที่เขาเอาถนัดก็คือลูกเข่าปั้มตี น่าจะเขาไม่ติดจึงให้เจ้าสองพยัคฆ์บุมเด็กเซียนนี้น่าจะใช้ลูกจังหวะเตะต่อย คอยเก็บคอยกันคอยโต้จังหวะฝีมือครบเครื่องหลากหลายเอาชนะเจ้าเพชรบ้านไร่ ได้ แชมป์ช่องเกียรติมาของได้มวยชอบ 80% นี้ชอบไปที่เจ้า เพชรหนึ่งเพชรมวยไทยคู่ที่3และมวยชอบ 90% นี้ชอบไปที่เจ้า ใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองคู่ที่2